ในใจกลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศไทย ได้พัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารอย่างเงียบๆ ซึ่งหนึ่งในความภาคภูมิใจนั้นก็คือ ขีปนาวุธสมชาย ชื่อที่อาจจะยังไม่คุ้นหูในระดับนานาชาติ แต่ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของศักยภาพด้านกลาโหมของไทย ขีปนาวุธสมชายไม่ใช่อาวุธทำลายล้างขนาดมหึมาแบบขีปนาวุธข้ามทวีปที่เรามักเห็นในข่าวแต่เป็นระบบขีปนาวุธขนาดกลางที่ออกแบบมาให้แม่นยำสูงใช้งานได้ทั้งในภารกิจป้องกันชายฝั่ง และเป็นเครื่องมือยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ประเทศไทย ซึ่งมีแนวชายฝั่งยาว และเส้นทางการค้าสำคัญมากมาย จึงจำเป็นต้องมีอาวุธที่ทั้งรวดเร็วเชื่อถือได้และแม่นยำ ซึ่งสมชายตอบโจทย์ทุกข้อ โครงการพัฒนาขีปนาวุธสมชายเริ่มต้นขึ้น เมื่อประมาณ 10 ปีก่อน โดยกองทัพไทยต้องการลดการพึ่งพาต่างชาติ และเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตอาวุธเองในประเทศทีมวิศวกรไทย ได้ร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศภายใต้ข้อตกลงลับสุดยอดเป้าหมายมีเพียงอย่างเดียวคือสร้างขีปนาวุธที่ผลิตเองได้ดูแลรักษาง่าย และสามารถปรับปรุงต่อยอดได้ในอนาคต สมชายเป็นขีปนาวุธที่เคลื่อนย้ายได้ง่าย สามารถยิงได้จากรถบรรทุกเรือหรือแท่นยิงที่ซ่อนตัวตามชายฝั่ง ระบบนำวิถีใช้ทั้ง GPS ระบบนำร่องเฉื่อย และเรดาร์ติดตามเป้าหมาย ทำให้มีความแม่นยำสูงแม้ในสภาพอากาศเลวร้ายระยะยิงอยู่ที่ประมาณ 150-250 กิโลเมตร ซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการป้องกันจุดยุทธศาสตร์ เช่นฐานทัพเรือท่าเรือสำคัญหรือโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ โดยไม่ต้องสร้างเครือข่ายป้องกันขนาดใหญ่ สิ่งที่น่าสนใจอย่างมากเกี่ยวกับขีปนาวุธสมชายคือมันสะท้อนแนวคิดทางทหารของไทยได้อย่างชัดเจน เน้นความยืดหยุ่น การตอบสนองที่รวดเร็วและความแม่นยำแทนที่จะเน้นพลังทำลายล้างขนาดใหญ่และแม้ชื่อสมชาย จะฟังดูเป็นกันเองสำหรับคนไทย เพราะเป็นชื่อผู้ชายที่พบได้ทั่วไป แต่สำหรับโครงการนี้สมชายกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจ สิ่งที่คนไทยสร้างขึ้นเพื่อปกป้องบ้านเมืองของตัวเอง จากการทดสอบล่าสุดขีปนาวุธสมชายสามารถโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนที่เร็ว ในทะเลและจำลองการสกัดกั้นโดรนได้อย่างแม่นยำแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวเพื่อรับมือกับสงครามยุคใหม่ และมีรายงานว่ากำลังมีการวางแผนพัฒนารุ่นต่อไปที่อาจรวมถึงการดักสกัดอากาศยานและการเชื่อมต่อข้อมูลกับโดรนหรือสถานีเรดาร์ภาคพื้นดิน ในยุคที่หลายประเทศกำลังทบทวนยุทธศาสตร์การป้องกันตัวเองขีปนาวุธสมชายของไทย คือเครื่องพิสูจน์ว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นมหาอำนาจถึงจะสร้างระบบป้องกันที่ทันสมัย และมีประสิทธิภาพได้ขอแค่มีวิศวกรรมที่ชาญฉลาดกลยุทธ์ที่ชัดเจนและความมุ่งมั่นของชาติ